สำนักเดียวกันไหมนี่ทีน ฮะ
ไม่รู้
นี่ของอะไร
ไม่รู้เลย
ฮะ
สำนักเดียวกับช่างทีมมัน
ใช่ไหม
ใช่
ฝอยลองหน่อยเร็ว
ไปดู
อ้าวเร็วฝอย ทีนมันอ่าฝอยนั่นแหละเอาเร็ว อ่าวันนี้มาดู เจ้าวิกเตอร์นะครับของพี่ยอกนะครับขับขี่โดยเจ้าฝอย อ่า
แรงเลยนะจังเลยนะ
นี่ อ่า
เดี๋ยวรอโซสักหนึ่งซิงเกิล
ไอ้คันนี้เป็นคันที่เท่าไหร่ของมันกวดนะทีน
ไม่รู้
ฮะ ฮะ อ่า
เห็นอะไรเกะกะ
อ่าวันนี้นะครับก็มารีวิวเจ้าวิกเตอร์ของ อ่ามารีวิวนะครับของวิกเตอร์ของพี่ยอกนะครับ คันนี้นะครับก็อยู่ในกลุ่มของช่างทีนนะครับก็ ทำเสร็จมาหลายเดือนแล้วนะฮะ กุยลองนั่งค่อมดูดิ
ไม่เท่หรอกพี่ทำไม่เป็นหรอกทำแบบ
เร็ว เออแค่นั่งค่อมพออ้าว อ้าวหันมองกล้องหน่อย
ห้องรถอ่ะห้องกล้องถ่ายรูปเลย
อืม
มันไม่เท่ดิ
อ่าหันมาทำมือเยี่ยมด้วย เออ เดี๋ยว เออ
เกือบตาย
ทีโลนี้ที่เราตั้งให้เดี๋ยวเนาะ เออหลังสิบแปดหน้าสิบเจ็ด สิบเจ็ดสิบแปดนะฮะ โอ้โมน้ำพี่ยอกเบลอเทิมเลย ฝาน้ำมันนะครับที่กำลังฮิตที่สุดแล้วนะครับแบบนี้
ไม่ฮิตเท่าถังน้ำมันสิหรอกมันจะฮิตกว่า
เย่ เออรถกุ้ยเมื่อไหร่จะเสร็จอ่ะ
เสร็จแล้ว
เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว อย่าเข้าใกล้มาก รถนี้มีผึ้งด้วย
เหรอ
พี่ฝอย
อ่ะก็เอามาให้ดูเป็นแนวแทแนวทางนะฮะ
พี่ฝอยรักผึ้งมากเลยค่ะ